คือพี่ไม่เข้าใจเว้ยพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมผลการแข่งขันในภาพรวมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้เว้ยแก คือบางคนเขาก็ว่าทีมนี้มันมีการเก็บแผน บางคนเขาก็บอกว่าทีมนี้ฟอร์มตก ทีมที่มันเป็นม้ามืดก็ดันมาดีขึ้นมาเว้ย มันเลยกลายเป็นว่าไม่มีกูรูท่านไหนต่อให้โคตรแบบอัจฉริยะก็ไม่สามารถที่จะเดาผลการแข่งขันได้เว้ยแก สุดท้ายพี่ก็เลยต้องยกให้การแข่งขัน VALORANT ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ที่ประเทศเกาหลีใต้เว้ย เป็นหนึ่งในการแข่งขันที่บ้าบอคอแตกแล้วก็หักปากกาเซียนที่สุดเลยเท่านั้นคือจบ ยังไงอะ นี่ไหม
แต่พวกคุณอย่าเพิ่งไปด่าเขาคือจริงๆพี่สงสารเขาตั้งหากเลยนะ
เป็นคนอื่นไปทำไมฮะเป็นตัวเองดีที่สุดใช่ไหมฮะเพื่อนๆเอาละฮะกลับมาพบกันอีกครั้งครับสำหรับรายการแวดวงฮะคราวนี้เราจะเจาะเต็มๆเลยในทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ e-sport ที่กำลังโด่งดังและก็ฮิตที่สุดณช่วงเวลานี้ นั่นก็คือการแข่งขัน VALORANT Champions สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้นั่นเองฮะซึ่งทัวร์นาเมนต์เนี้ยจะคัดเอา สี่ ทีมที่ดีที่สุดทำผลงานได้โดดเด่นที่สุดด้วยรูปแบบการแข่งขันที่ออกจะแปลกใหม่อยู่สักหน่อยมีตารางการแข่งขันที่อัดแน่นเต็มพิกัดมีทั้งลีกคิกออฟมีทั้งลีกมาสเตอร์มาดริดกลับมาแข่งลีก stage หนึ่งและไปแข่งมาสเตอร์เซี่ยงไฮ้และกลับมาแข่ง VALORANT stage สองคัดกันไปคัดกันมามีเวลาให้พักประมาณหนึ่งอาทิตย์คั่นเท่านั้นเองครับและหนึ่งอาทิตย์คั่นแล้วก็มาแข่งชิงแชมป์โลกที่ประเทศเกาหลีใต้เลย
มึงบ้าหรือเปล่า
และแต่ละทีมครับมันมาจากการแข่งขัน stage สอง top สามของแต่ละลีกนะจะได้เข้าแข่งขันแบบอัตโนมัติและก็เอาทีมที่มีคะแนนเหมือนคะแนน circuit อะ Championship Point ดีที่สุดอีกหนึ่งอันดับครับหน้าตาของทีมที่ได้เข้ารอบในการแข่งขันชิงแชมป์โลก VALORANT Champions ครับก็มีดังต่อไปนี้ฮะ Leviatán ครับทีมอันดับหนึ่งจากลีกอเมริกาครับและก็ จี ทู ทีมอันดับสอง Crew Esport ทีมอันดับสามและทีมที่มีคะแนนอเมริกา Point ดีที่สุดอย่างทีมหลอกเด็กว่ากันไปนะอย่าง Sentinel ลีกจีนประกอบไปด้วย Edward Gaming โหทีมที่แทบจะผูกขาดความสำเร็จในลีกของตัวเองมาอย่างยาวนานนะได้อันดับหนึ่งอีกแล้วได้มาแข่งในฐานะแชมป์ลีกอันดับสอง FunPlus Phoenix นี่ก็ทีมขาประจำครับอันดับสามเนี่ยม้ามืดมาแบบเงียบๆ Trace Esport หรือ ที อี อันดับสี่ทีมที่มีคะแนน Championship Point ถึงโควต้าทีมทีมอื่นเขาได้แล้วไงก็เป็น Bilibili Gaming นะหรือช่องแชทเรียก Billy Bilibili ก็ว่ากันไปมาถึงลีกยุโรปครับ Fnatic ทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่ของตัวเองได้แม้ว่าจะมี หลายๆทีมครับก้าวขึ้นมาท้าทายความสำเร็จ อันดับ สอง นี่ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับ เป็นทีม Vitality ที่เพิ่งประกอบร่างนักแข่งของตัวเอง มาได้ลงตัวพอดีกลมกล่อมพอดี ได้เข้าชิงกับ Fnatic นะได้เข้ามาในฐานะทีมอันดับ สอง อันดับ สาม ครับเป็นทีม Heretic ที่ร้อนแรงต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าคราวนี้จะไม่ได้แชมป์แต่ก็ทำผลงานติดติดลมบนน่ะอยู่ในอันดับ top top อยู่ อันดับ สี่ ก็คือ FUT Esports ทีมที่มีคะแนนโควต้าเป็นรองแค่ สาม ทีมเท่านั้นก็คว้าโควต้านี้ไป ในทำนองเดียวกันครับ ข้ามมาดูลีกแปซิฟิก คราวนี้เป็น Gen.G ที่ทำผลงานได้ยิ่งใหญ่ต่อเนื่องนะ จากการเป็นแชมป์คิกออฟรองแชมป์มาสเตอร์มาดริดและกลับมาเป็นแชมป์ลีก stage หนึ่งและก็คว้าแชมป์มาสเตอร์เซี่ยงไฮ้โอ้โห ยิ่งใหญ่ต่อเนื่องนะทีมเสือเสือขาวสมิงขาวทีมนี้ฮะ Gen.G ได้มาในฐานะแชมป์ลีกแปซิฟิกครับ stage สอง ทีมถัดมาโอ้โห ทีมนี้ก็เป็นทีมม้ามืดครับจากลีกแปซิฟิกเหมือนกัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาถ้าเป็นสมัยก่อนครับ จะมีชื่อทีมทีมนี้ฮะแย่งความสำเร็จอยู่กับ Paper Rex แล้วก็ Talon แล้วก็ Gen.G ตอนนั้นยังไม่ดัง ทีมทีมนี้จะยิ่งใหญ่ เหนือทีมเกาหลีใต้ทีมอื่นครับ เหนือทีม ที วัน เหนือทีม Gen.G นะ นั่นก็คือทีม ดี อาร์ เอ็กซ์ ฮะ คราวนี้มีการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าตัวผู้เล่นผ่าตัดเล็กน้อยฮะ เอาเด็กที่มีความไฟแรงขึ้นมาใส่เข้ามาในทีม คว้าอันดับ สอง ครับ สามารถปราบ Paper Rex ในการแข่งขันแปซิฟิกได้นะ ได้เข้าชิงกับ Gen.G แต่สู้ Gen.G ไม่ได้ ได้มาในฐานะอันดับ สอง ก็ไม่เป็นไร คว้าโควต้าได้ ส่วนที่ สาม นี่คือ Paper Rex ครับ ขาประจำอยู่แล้ว อดีตคิงแห่งแปซิฟิกเก่าครับ ทีมที่หลายๆคนยกให้เป็นเขาเรียกว่าทีมเต็งทีมหนึ่งก็แล้วกัน ส่วนอันดับ สี่ นี่ขวัญใจทีมไทยครับ นั่นก็คือ Talon Esports ที่ดึงพริมมี่ตัวรับที่เขาเรียกได้ว่าเป็นแบบมือปืนรับจ้างที่ครองเกม rank อ่ะติดต่อกันในแบบเอเชียแปซิฟิกมาหลายหลายแบบเขาเรียกว่าหลาย แอคแล้วล่ะ ทีนี้ก็สามารถพาทีมคว้าโควต้าอันดับ สี่ มาครองได้ พูดง่ายๆ สรุปให้ได้ใจความคือทั้ง สี่ ทีมจาก สี่ ลีกเนี่ยเป็นทีมที่ดีที่สุดแล้วเหมาะสมที่สุดแล้วทุกประการครับที่ได้โควต้าเข้ามาเล่นในการแข่งขันชิงแชมป์โลก อย่างไรก็ตามครับทีนี้ในรอบของการแบ่งกลุ่มมาดูครับหน้าตาแบบนี้ฮะกลุ่ม A ประกอบไปด้วย ดี อาร์ เอ็กซ์ ครับ Fnatic Crew Esports Bilibili Gaming กลุ่ม B เนี่ยทีม Heretic Sentinel Gen.G FunPlus Phoenix ครับกลุ่ม C Red Esports Leviathan ทีม Vitality แล้วก็ Talon ครับส่วนกลุ่ม D นี่ จี ทู Esports Edward Gaming Paper Rex แล้วก็ FUT Esports มาเห็น เขาเรียกว่าระบบการแข่งอ่ะยังไงมันก็ต้องเอา top สองของกลุ่มใช่ไหมเข้าไปเล่นในรอบต่อไปอยู่แล้วทีนี้มันก็เลยมีการคาดเดาเนี่ยความสนุกของมันคือกูรูเขาจะมาคาดเดาเว้ยว่าแบบเอ้ยทีมเนี้ยมันจะต้องเข้าเป็นที่หนึ่งนะเว้ยทีมนี้มันจะเข้าเป็นที่สองนะเว้ยทีมนี้มันจะเข้าเป็นที่สามนะเว้ยเข้าเป็นที่สามไม่มีไอ้เหี้ยที่สามกับที่สี่ตกรอบเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ฮะและตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาการคาดเดาอ่ะมันจะไม่ได้แบบ ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงสักเท่าไหร่ฮะกิจกรรม Pick'em ที่มีผู้เล่นนับหมื่นนับแสนนับล้านเนี่ยก็จะมีคนที่คาดเดาถูกเว้ยว่าที่หนึ่งจะเป็นใครใช่ไหมที่สองของแต่ละกลุ่มจะเป็นใครก็จะไม่ได้มีคลาดเคลื่อนมากอย่างไรก็ตามครับล่าสุดรู้ไหมฮะว่าปากกาเซียนเนี่ยหักเป็นแถบๆฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมให้ดูเรื่องการ Pick'em เนี่ยณช่วงเวลาเนี้ยมันจะมี ของรางวัลในเกมใช่ไหมในการเล่นกิจกรรมแบบทายผลปรากฏว่าคนที่จะได้ฉายา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย perfect เนี่ย ไม่มีแม้แต่คนเดียวเว้ยจากผู้เล่นเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยทั่วโลกเนี่ย ไม่มีใครทายถูกเลยฮะถึงแม้ว่าจะมี สี่คนบนโลกมนุษย์เนี่ยทายถูกว่าใครจะได้เข้ารอบบ้าง แต่ก็ยังไม่ perfect เพราะว่าลำดับเนี่ยมันมีการสลับกันอ่าบางคนเอาที่หนึ่งไปเป็นที่สองบางคนเอาที่สองไปเป็นที่หนึ่งถึงแม้จะได้แปดทีมที่ทายผลถูกเนี่ยก็ยังไม่ perfect ไม่เพียงแค่นั้นนะอันนี้มันยากใช่ไหมคือเขาต้องทายแปดทีมก่อนที่ การแข่งขันมันจะเริ่มมันก็ยากไงเราไม่ได้เห็นฟอร์มแต่ทางแวดวงครับมีการแจกบัตรเข้าชมการแข่งขัน VALORANT รอบชิงชนะเลิศที่จะจัดที่รัชดาลัยเธียเตอร์นะรัชดานะปรากฏว่าตอนที่เราให้ทายผลเนี่ยเพื่อแจกตั๋วห้าใบเนี่ยนะฮะนั่นก็คือมันมีสี่ทีมที่เข้ารอบไปก่อนแล้วนั่นก็คือทีม Heretic จี ทู Esport ดี อาร์ เอ็กซ์ และก็ Trace Esport นะ ค่อนข้างหักปากกาเซียนเยอะแล้วล่ะเราก็เลยให้ทายครับว่าอีกสี่ทีมที่จะเข้ารอบเป็นใครกันบ้าง แล้วเพื่อนๆเชื่อไหมฮะ ผลที่ได้ก็คือ มีคนทายถูกจากเกือบร้อยคนเนี่ยนะมีแค่คนเดียวเท่านั้น เป็นไง นั่นหมายความว่ามันนี่ไงจะเดาไปในทิศทางไหนมันก็จับทางได้ยากจริงๆเว้ยทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์เนี้ยแต่ไม่เป็นไรคนที่ทายไม่ถูกนะทางแวดวงก็จะให้คนที่เร็วที่สุดครับแล้วก็ทายถูกเยอะที่สุดก็แล้วกันอาจจะไม่ต้องครบสี่นะอาจจะทายถูกสามบ้างเท่าไหร่บ้างแต่ว่าเร็วที่สุดแล้วก็แม่นยำมากที่สุดแต่ว่าต้องชื่นชมนายคนนี้จริงๆฮะสุดยอดเลยครับทายได้แม่นมาก เอาล่ะกลับมาดูก็แล้วกันนะ ในเรื่องราวของการแข่งขันแต่ละกลุ่มเจาะไปดูทีละกลุ่มเลยฮะเริ่มต้นมาวิเคราะห์ย้อนหลังจากกลุ่ม A ก็แล้วกันกลุ่ม A ครับประเดิมสนามด้วย Fnatic เจอ Bilibili Gaming จากประเทศจีนซึ่ง Fnatic เองที่ เรียกได้ว่ากลับมาเก่งได้ทันเวลาจากการที่ drop Leo ครับแล้วก็เอาเอาฮิโร่ครับผู้เล่นวัยสิบแปดปีเนี่ยมาลงสนามแทนผลปรากฏว่าก็ประเดิมสนามสวยครับชนะไป สองศูนย์ นะขณะเดียวกัน ดี อาร์ เอ็กซ์ ก็ยังคงฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องนะตอนนั้นนะฮะจัดการ KRÜ Esports ไปได้เฉือนไป สองหนึ่ง ทีนี้ในรูปแบบการแข่งขันเขาก็จะเอาผู้ชนะมาเจอกับผู้ชนะครับซึ่งเป็น Fnatic โหเนี่ยโดนหักปากกาเซียนอีกแล้วแพ้ ดี อาร์ เอ็กซ์ ไปซึ่งตรงนี้ก็ไม่ค่อยหักเท่าไหร่ครับเพราะว่าทั้งสองทีมก็มีฟอร์มที่ดีพอๆกันนะฟอร์มความร้อนแรงความอะไรต่างๆถึงแม้ว่า ดี อาร์ เอ็กซ์ จะมีชื่อชั้นต่ำกว่าเล็กน้อยก็เถอะ เนี่ย คำรบแรก ดี อาร์ เอ็กซ์ ทีมอันดับสองของลีกแปซิฟิกเข้ารอบเป็นอันดับอันดับหนึ่งของกลุ่ม A ไว้เฮ้ย ทีนี้ครับ KRÜ กับ Bilibili Gaming เป็น KRÜ ครับที่สามารถเอาชนะ Bilibili Gaming มาได้มาเจอกับ Fnatic ที่เกมสุดท้าย Fnatic ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังครับตามเข้ารอบไปอันนี้ไม่ได้มีอะไรพลิกมากมายนะ Fnatic เข้ารอบเป็นอันดับสองของกลุ่ม A จบกลุ่ม B ฮะกลุ่มนี้ต้องบอกได้ว่าแม่งเป็น Group of Death แห่งการแข่งขันวาโลชิงแชมป์โลกคราวนี้แบบของแท้เลยฮะ ทีม Heretics Sentinels Gen.G FunPlus Phoenix ต้องมาเจอกันเองครับแล้วต้องเอาแค่สองทีมเข้ารอบดูจากชื่อชั้นน่ะ FunPlus Phoenix อ่ะทีมอันดับสองของจีนก็ดูเป็นรองทีมอื่น และดูท่าว่าจะเป็นทีมแจกแต้มและก็เป็นทีมแจกแต้มจริงๆฮะ แพ้รวดแต่ไอ้สามทีมเนี่ย Sentinels ครับก่อนการแข่งขันได้รับการโหวตจากผู้เล่น ทั่วโลกว่าเป็นทีมที่ overrate ที่สุด Zellsis ถึงกับถาม Riot เลยที่ออกมาเผยแพร่ข้อมูลนี้ว่าใครเป็นคนคิดคอนเทนต์นี้วะอ่ะ คอนเทนต์นั้นมองว่า Gen.G เว้ยเป็นทีมเต็งของการแข่งขันครั้งนี้ ทีม Vitality เนี่ยหรือวิทเนี่ยคือทีมที่แบบเป็นทีมน่าจะม้ามืดอ่าเขาโหวตกันส่วน Sentinel เนี่ยเป็นทีมที่เขาเรียกว่า overrate overrate ก็ก็จะมีฝั่งตรงข้ามกับ underrate ครับ underrate นี่คือ Vitality Vitality underrate นี่หมายความว่าทีมม้ามืดอ่าทีมแบบ low profile high profit อ่าทีมแบบชื่อเสียงอาจจะไม่ดังแต่ว่าน่าจะแบบผลงานดีเนี่ยอันนี้เขาจะเรียกว่า underrate underdog พวกเนี้ย ส่วน Sentinel ครับงามไส้ครับเขาบอกไม่ใช่แค่บ้านเราเว้ยที่มองว่า Sentinel หลอกเด็กแม้แต่คนดูต่างประเทศหรืออันเนี้ยงามไส้ที่สุดคือนักแข่งเองเนี่ยดันไปมองครับว่าทีม Sentinel เนี่ยเป็นทีมที่หลอกเด็กซะงั้นอ้าวว่ากันไป เพราะเขาโหวตให้นักแข่งนะฮะโหวตว่า Sentinel เนี่ยคือทีมที่มีชื่อเสียง โด่งดังกว่าฝีมืออะไรประมาณนี้ฮะ เริ่มต้นมาก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ เมื่อ Gen G ที่กำลังฟอร์มร้อนแรงอย่างที่รู้คือเพิ่งจะคว้าแชมป์ VALORANT Stage สอง มา และก็ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะไปคว้าแชมป์ VALORANT Master เซี่ยงไฮ้มาด้วยก็ปราบ Sentinel เกมเนี้ยดูแล้วอ่ะ Sentinel สู้อะไร Gen G ไม่ได้เลยเว้ย ส่วน FunPlus Phoenix ก็ตามฟอร์มครับ แพ้ทีม Heretics ที่กำลังมาแรงเหมือนกัน ไป สองหนึ่ง นะ ในคู่ที่สองเว้ยคู่นี้แรงเจอแรง Gen G เจอทีม Heretics ครับ มันก็ออกได้ทั้งสองหน้านะ แต่หลายๆคนก็มองว่ามันต้องเป็น Gen G สิวะ ต้องเหลื่อมๆ Heretics อยู่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าผลงานล่าสุดที่ผ่านมาในการแข่งขัน VALORANT Master เซี่ยงไฮ้รอบชิงชนะเลิศเนี่ย เป็นทีมจากเกาหลีที่ชนะทีม Heretics ไปใช่ไหม เออ แถมเกมแรก Gen G ก็เฉือนเอาชนะ Heretics ไปได้ แต่ไม่รู้ยังไงฮะสุดท้าย Heretics เนี่ยเจ็บและจำคือคนนะ และรู้จักแก้ไขพลิกกลับมาเอาชนะได้แบบสูสีนะฮะสองต่อหนึ่ง อีกคู่หนึ่งครับ ทีมที่แพ้มาเจอกันเป็น Sentinel ครับ ปราบ FunPlus Phoenix ไปแบบสบายๆ สองศูนย์ สุดท้ายอันนี้งามไส้ที่สุดเลยฮะ ทีม Gen G ที่ว่ากันว่าเป็นตัวเต็ง กับ Sentinel ที่เขามองว่าเป็นแบบหลอกเด็กอะทีม overrate อะต้องมาเจอกันเองครับ rematch ด้วย rematch VALORANT Master Madrid และก็เป็น rematch ที่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับ โดนหลอกเด็กไปดีครับ ทีม Gen G โอ้โหตัวเต็ง เจอทีมคนมองว่าขายขำ เป็นไงล่ะ พี่เขาเอาจริง Sentinel เอาชนะ Gen G แบบรวดเดียว ผมใช้คำนี้ Gen G ไม่ได้ตอบโต้เลย แก้แผนมาก็ทำอะไรไม่ได้เลย เจอปราบไปรวดเดียว สองศูนย์ วันนั้นนั่งดูอยู่ โอ้โหแล้วเซลซิสก่อนเกมจะเริ่มแกออกมาแบบถ่าย promo นะ แกบอกว่า Gen G เนี่ยนะฮะ สัญลักษณ์เป็นเสือใช่ไหม แต่เสือจริงๆไม่ใช่ Gen G หรอกต้องเราเนี่ยนะ เสือของแท้ และเราหิวเลือดด้วย ว่าไปนั่น โอ้เป็นสีสันจริงๆ มาถึงตรงนี้ครับจบไปสองกลุ่มแล้ว หลายๆคนดูตรงนี้ก็รู้ครับว่า Pick'em เนี่ยน่าจะแตกแบบพังพินาศไปแล้ว และก็น่าจะรู้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วล่ะณช่วงเวลานี้ครับ มาถึงกลุ่ม C ครับ Leviatán เจอกับ Talon อันนี้ก็เป็นเกมที่สนุก แต่ก็ตามฟอร์มครับ Leviatán ปราบ Talon รวดเดียวไปเลย สองต่อศูนย์ คู่ที่สองเนี่ยโอ้โหรองแชมป์ยุโรปทีมม้ามืด โดนทีมม้ามืดกว่าจากประเทศจีนครับ Trace Esports หรือ ที อี ทีมลำดับที่สามของจีนฮะเฉือนไปได้ สองต่อหนึ่ง และแค่นั้นยังไม่พอครับ ชนะเจอชนะนะ Leviatán ที่นำโดยผู้เล่นอย่างคอมหรือว่าอาร์สปาสเนี่ย เอ็ม วี พี ของลีกเนี่ยผู้เล่น duelist ที่ดีที่สุดในโลก เจอกับ ที อี จากจีน มามืดซ้ำซ้อน ที อี ชนะไป สองหนึ่ง โอ้โห ใครจะไปเชื่อครับว่า ที อี ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มไหนนะ ทีมทีมนี้น่าจะแจกแต้มและหลายๆคนครับ ดูถูกลีกจีนไว้เยอะว่าเขาเรียกว่าทัวร์นาเมนต์หลายๆทัวร์ที่ผ่านมาเนี่ย จีนเนี่ยมักจะทำแบบ เสียโควต้านะแบบชอบไปตกรอบเร็วนะ อะไรโน่นนี่นะ น่าจะแบ่งโควต้าให้ทีมอื่นใช่ไหม เป็นไงล่ะฮะ ไอ้หนุ่มจากทีมจีนที่หลายๆคนล้อเนี่ยมันล่อเธอเลยนะ มามืดสองเกมรวดเลยนะ ที อี ปราบทั้ง Vitality ปราบทั้ง Leviathan เข้ารอบในฐานะอันดับหนึ่งแบบหน้าตาเฉยครับ ทีนี้พีเอ็มหลายๆคนเนี่ยมาพินาศ ไอ้ก่อนหน้านี้อาจจะมีแบบ เอ้ยเดี๋ยว กูเชื่อมั่นไง กูเชื่อมั่นใน Sentinel ไง เจนจีเนี่ยโดนแน่อะไรอย่างเงี้ย แต่มาถึงกลุ่มกลุ่มนี้ผมว่าแม่งแตกหมดอะแตก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะตอนเนี้ยคือ Trace Esports เนี่ยมึงมาได้ไงครับ เข้ารอบไปหน้าตาเฉยฮะ แต่ Vitality ก็ปราบ Talon ไปได้ครับ ตามระเบียบได้เข้าไปเจอกับ Leviathan แล้วก็เป็น Leviathan ครับที่เอาชนะรวดเดียว เอาชนะ Vitality ไปได้ก็ยังไว้ลายทีมแชมป์จากลีกอเมริกาอยู่นะ Leviathan เป็น Trace Esports เข้ารอบในฐานะอันดับหนึ่งและ Leviathan เข้ารอบในฐานะอันดับสองครับมาถึงกลุ่มสุดท้ายครับที่ประกอบไปด้วย จี ทู Edward Gaming Paper Rex แล้วก็ Foot Esport ครับเป็นกลุ่มแห่งความหวังฮะความหวังของใครครับความหวังของสาวก Paper Rex กองเชียร์เอเชียกองเชียร์แปซิฟิกและก็สายคอนเทนต์ต่างๆนานาครับที่เชียร์ให้ Paper Rex ได้เข้ารอบฮะคู่แรก Edward Gaming ชนะ Foot Esport อันเนี้ยตามชื่อชั้นเลยไม่มีอะไรพลิกโผคู่ที่สองครับก็เป็น จี ทู นะ ที่เคยเอาชนะ Paper Rex มาได้นะในการแข่งขัน Master เซี่ยงไฮ้ก็ย้ำแค้นไปอีกอันนี้ก็ต้องมองว่าตามฟอร์มอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกัน แล้วมาถึง winner เจอ winner ครับเป็น จี ทู ฮะทีมแชมป์ Ascension นะสามารถเอาชนะ Edward Gaming เข้าไปรอในรอบน็อกเอาท์ในฐานะอันดับหนึ่งกรุ๊ป D ไปได้ก่อนฮะ อีกคู่ที่น่าจับตามองเพราะใครแพ้ตกรอบก็เป็น Paper Rex ครับที่เอาชนะทีม Foot Esport ไปได้สุดท้ายเป็นคู่รักคู่แค้นครับเป็นสองทีมที่เขารักกันเหมือนพี่น้องครับเพราะเขาเจอกันบ่อยและนักแข่งเขาสนิทกันนะฮะแหมรักพี่เสียดายน้องแต่ คู่นี้หลายๆคนก็ต้องมองว่าแหม Paper Rex อีกแน่เพราะตามสถิติมักจะเป็น Paper Rex ครับที่เอาชนะ Edward Gaming มาได้ แทบจะตลอดเรียกได้ว่าตลอดเลยดีกว่าพูดง่ายๆเจอกันทีไร Paper Rex ตลอดครับ แม้แต่ตอนที่ใช้ก้า ซี จี อาร์ เอส ในการแข่งขัน Master Tokyo ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ที่หลายๆคนมองว่าชุดนั้นอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ ก็ยังชนะทีม Edward Gaming มาได้ครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยแหละครับ มันคือแบบความแบบพลิกผันของการแข่งขันครั้งนี้ฮะ สุดท้ายเป็น Edward Gaming ที่เกมแรกโดน Paper Rex ไล่ต้อนนะ แต่พอเกมสองกับเกมสามเนี่ยเหมือนเขาแบบรู้ทาง เขามีทางแก้ เขาเจ็บและจำคือคนนะ เจ็บและทนก็คือไม่ดีฮะ Edward Gaming พลิกเฉือน เรียกได้ว่าเฉือนได้ไหม เฉือนอีกสองเกมถล่ม Paper Rex ไปได้แบบขาดลอย สุดท้ายพลิกกลับมาชนะ สองหนึ่ง ฮะ เป็น จี ทู กับ Edward Gaming ได้เข้าไปเล่นต่อในรอบต่อไป และผลการจับฉลากรอบต่อไปครับ จะเป็นทีมนี่ดังนี้เลยครับ คู่แรกนะ ตามตารางเนี่ยนะฮะ จะเป็นรองแชมป์เกาหลี ทีมที่ดันกลายเป็นทีมความหวังของแปซิฟิกอย่างหน้าตาเฉยครับ หลังจากที่ทีมเต็งอย่าง Paper Rex แล้วก็ Gen G ร่วงตกรอบไป ดี อาร์ เอ็กซ์ เป็นม้ามืดเพียงหนึ่งเดียวครับ จากเกาหลีใต้แล้วก็แปซิฟิกเนี่ยต้องมาเจอกับทีม Sentinel นะ ส่วนอีกคู่หนึ่งฮะ ใครจับวะเนี่ย ตามกติกาคือเขาไม่ให้กลุ่มเดียวกันมาเจอกันเองไง แต่มันดันทะลึ่งเป็นลีกเดียวกันมาเจอกันเองครับ Trace Esport เจอ อี ดี จี หลายๆคนมองว่าเออ <laughs> ก็ดีแหละนะ มาเจอกันในรอบนี้ดีกว่าเจอกันในรอบสายล่างใช่ไหม คู่ต่อไปอีกแล้ว แหมมึงเหมือน Riot คุณอยากทำให้แบบเหลือลีกและทีมใช่ไหม เป็น จี ทู ครับ เจอ Leviatán คู่ชิงชนะเลิศลีกอเมริกาด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะ อีกคู่หนึ่งครับ เป็นทีม Heretics เจอ Fnatic นี่ก็ลีกยุโรปเหมือนกันอีก เอาละ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของการแข่งขันที่เอาโคตรของโคตรอัจฉริยะมาทายผล ก็คิดว่าไม่น่าจะรู้หรอกฮะว่าผลการแข่งขันบทสรุปมันเป็นยังไง ไม่ว่าคุณจะติดตามหรือว่าดูแท็กติกมาเจาะลึกทีมนี้ทีมนั้นว่าเขามีรูปแบบการเล่นแบบไหน อันเนี้ยมันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งเว้ยของการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ทุกทีมเขาอาจจะเก็บไพ่ตาย บางทีมอาจจะมาฟอร์มดีถูกจังหวะเวลาด้วยนะช่วงเวลานั้นมันคือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเว้ยที่บางทีสภาพจิตใจเขากำลังดีพอดีกำลังพีคขึ้นมาพอดี บางทีมเจอมรสุมในช่วงนี้ก็ซวยไปอะไรอย่างนี้ฮะมันเป็นเรื่องที่แบบสุดจะคาดเดา และมันต้องดูแบบทีละช็อตทีละช็อตด้วย พูดง่ายๆคือชื่อฉันไม่สามารถตัดสินอะไรได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการ e-sport เนี่ยที่มักจะมีการล้มยักษ์อยู่แทบจะตลอดเวลาอ่ะผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่า น้อยทีมนักครับที่จะสามารถแบบเป็นทีมยักษ์ใหญ่ที่เอาชนะความกดดันอ่าโดยเฉพาะพูดถึงเรื่องนี้ก็ดีครับยิ่งทีมใหญ่ยิ่งต้องเผชิญกับความกดดันส่วนใหญ่เรามักจะเห็นทีมที่เขาเรียกว่าทีมที่ไม่ต้องแบกรับความกดดันเล่นแบบ underdog และเอาชนะมาได้เพราะฉะนั้นอย่าประมาทฮะนี่แหละฮะคือเสน่ห์อย่างหนึ่ง คือในด้านมืดของวงการ e-sport ก็มักจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ที่เรามองว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เราเห็นนะตาวิเศษเห็นนะตอนที่ทารอนตกรอบเนี่ยก็มีการหาแพะหาคนผิดหาโน่นหานี่เช่นครูใช่ไหมก็จะเป็นคนที่ถูกโจมตีฮะมาโดยตลอดว่าเออเนี่ยยิงไม่ได้เปลี่ยนดีกว่าพอมาถึงทีมเจนจีตกรอบพวกมึงก็ไปด่าลาเคียอีกแล้วทั้งทั้งที่นี่ฮะคือผู้เล่นที่เขาเรียกได้ว่าหนึ่งในตัวที่มีความแบบมีประโยชน์ต่อทีมมากที่สุดคนหนึ่งของวงการ VALORANT เลยแล้วกันและในตอนที่โอ้โห พาเจนจีประสบความสำเร็จมาแล้วทั้งนั้นนะฮะเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของเอเชียด้วยนะที่คว้าแชมป์มาสเตอร์มาครองได้ครับพวกคุณก็ไม่จำเลยทีเดียวว่านี่แหละคนที่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญนะแต่พอเขามายิงไม่ได้ยิงได้เก้าตัวใช่ไหมในการเล่นโดนใส่ยับเลยฮะจะให้ลาเคียออกจากทีมซะแล้วครับเนี่ยดีนะทีม Fnatic ไม่แพ้ถ้า Fnatic แพ้เนี่ยมึงก็ไล่แบบฮีโร่อีกไล่ใครอีกอ่ะไล่เดิร์กอีกไล่แบบไล่พี่โบ๊ทอีกพี่โบ๊ทยิงไม่ค่อยได้ไงว่าไปไล่พี่โบ๊ทอีกโอ้โห ทั้งทั้งที่นี่แหละฮะมันง่ายเหลือเกินใช่ไหมฮะที่เราจะหาคนผิดเนี่ยอย่างล่าสุด Paper Rex คุณก็อยากเนี่ยไล่จริงละอยากไล่เจสันออกแล้วโอ้โห นั่นแหละฮะอย่างที่บอกวงการ e-sport เนี่ยมันเป็นการง่ายซะเหลือเกินนะที่เราจะมองหาว่าใครสถิติไม่ดีแล้วก็เอาออกไปจากทีมใช่ไหมคือถ้าแม่งทำอย่างนั้นได้ง่ายเขาก็ไม่ต้องมีนักวิเคราะห์แล้วฮะเพราะว่าคนที่เป็นโค้ชเป็นนักวิเคราะห์เป็นโน่นเป็นนี่ต่างๆอ่ะเขาจะรู้ครับว่าความผิดพลาดจริงๆแล้วของทีมเกิดจากอะไรใช่ไหมฮะไม่งั้นน่ะคือแบบเออเราก็นั่งดูไอ้คนนี้มึงเล่นไม่ดีแล้วมึงยิงไม่ได้เปลี่ยนออกมึงก็เอาคนยิงเก่งๆมารวมกันใช่ไหมมึงไม่ต้องมีแผนหาอะไรทั้งนั้นนะมึงเอาคนเก่งๆยิงแบบเยอะๆเอา duelist ห้าตัวเลยมึงยิงเยอะอยู่แล้วไงพริมมี่นะอาร์ตปาร์ตเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเอาเท็กเจอร์อย่างเงี้ยมึงมารวมทีมกันเนี่ยแม่งเก่งแน่นอนใช่ไหมมันไม่ใช่เว้ยมันบางทีมันมีผู้เล่นหลายๆคนเว้ยที่อ่าเป็นตัวปิดทองหลังพระนะเป็นตัวแบบคอยสั่งการทีมบางคนเป็นตัวจ่าย skill บางคนเป็นตัวแบบ duelist บางคนที่เพื่อนบอกว่าอ่ะเล่นไม่ได้มึงตายก่อนจริงๆมันอาจจะเป็นแผนที่เขาต้อง พีคไปหาข้อมูลไงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่โค้ชรู้แต่เราไม่รู้เว้ยถามว่าการที่หลายๆคนร้อนเนี่ยและวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะด้วยแง่ใดอะนะแม้แต่คนที่ไม่ได้หัวร้อนนะอาจจะวิพากษ์วิจารณ์ตามความเป็นจริงถามว่ามันสามารถทำได้ไหม ก็ต้องเอาตามที่เหมาะสมก็แล้วกันนะบางทีเราไปวิพากษ์วิจารณ์ลงในกลุ่ม community บางทีอ่ะมันไม่ใช่กลุ่มปิดนะบางทีเราคุยกับเพื่อนเราใน Discord อะไรอย่างเงี้ยว่าเออวันนี้พี่คนนี้เล่นไม่ดีเลยว่ะจริงๆอะน่าจะแบบให้อีกคนหนึ่งลงมาแทนแกอะไรเงี้ยมันสามารถพูดได้ครับแต่ทีนี้พอไปวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิพากษ์วิจารณ์โดยการตั้งอันนี้เราก็มีประสบการณ์แล้วการตั้งหัวข้อในเชิง negative ก่อน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกฮะเช่นอย่างเช่นทีม Talon เล่นไม่ดีแล้วคุณบอกว่าครูนี่ควรจะออกเนี่ยมันเป็น negative แล้วจริงๆคุณอาจจะตั้งแบบว่าเออเนี่ยมันควรจะปรับยังไงอะไรอย่างเงี้ยทีม Talon มันถึงจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้มันก็ดูจะมีความสร้างสรรค์มากกว่าจริงไหมแทนที่จะไปแบบยกคนคนหนึ่งขึ้นมาแล้วแขวนเขาเอาไว้อะแล้วบอกว่าเออเนี่ยเล่นแย่มากเลยอะทำไมคุณไม่พลิกนิดหนึ่งอะแล้วบอกว่าเออเนี่ยคุยกันนะว่าเออปรับยังไงดีควรจะทำยังไงดีเท่าที่มีตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าไหมแต่เข้าใจว่าหลายๆคนพวกมึงอ่ะหยาบนิดนึงขอไปแทงกันไงใช่ไหมพอเสียแล้วอ่ะยิ่งยิ่งทัวร์นี้มันพลิกล็อกเยอะอ่ะพอมึงเสียแล้วมึงก็มาร้อนอ่ะเพราะฉะนั้นนะฝากไว้ครับคือบางทีเราดูการแข่งขันเราเล่นเอาสนุกเราเล่นเอาแบบอย่าทำมันเป็นแบบหวังจะรวยเลยฮะเล่นเอาพอหอมปากหอมคอครับอย่างแอดมินจริงๆถามว่ามีเดิมพันไหม ก็มีบ้างนะแต่ว่าไม่ได้เดิมพันเว็บไซต์หรือว่าเดิมพันอะไรที่มันแบบ เอาเป็นเอาตายอ่ะบางทีเราเล่นขำๆอ่ะว่าเอ้ย Paper Rex ชนะไหมวะเอ้ยถ้า Paper Rex ชนะเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวมึงเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยหรือ Sentinel อ่ะถ้าชนะเนี่ยมึงเลี้ยงข้าวกูนะอะไรประมาณนี้ครับเอาเป็นสีสันก็พอครับหรือว่าไปเล่นเป็น Pick'em เล่นทายผลกิจกรรมอะไรต่างๆดีกว่าฮะมันการพนันอย่างที่หลายๆคนบอกอ่ะต่อให้คุณจะโคตรเซียนน่ะผมเห็นน่ะวิเคราะห์กันโน่นนี่นั่นน่ะกูรูจริงๆอ่ะพี่ๆกูรูหลายๆเพจหลายๆช่องทางอ่ะเขาก็เก่งนะเขาดูแบบดูแบบติดตามโดยตลอดและเขาทำคอนเทนต์เป็นอาชีพไงเขาซึมซับแท็กติกอะไรมาแบบจนเข้าใจจนสามารถมองเกมขาดหมดแล้วอ่ะส่วนใหญ่อ่ะทัวร์นี้เขายังผิดกันเยอะเลยฮะ เพราะฉะนั้นเราเป็นใครครับโอ้โห อย่าหวังแบบรวยทางลัดเลยครับเอาอะไรที่มันแบบมีความแบบเน้นดวงน้อยกว่านี้ดีกว่าอืมเพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้น เพลาๆเพลาๆลงหน่อยก็ดีนะและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลครับของ การรายงานการแข่งขัน VALORANT Champions ในรอบแบ่งกลุ่มครับ ต่อไปก็อาจจะมีการติดตามรอบน็อกเอาท์ก็ว่ากันไปฮะ แต่ฝากนิดนึงนะ อย่าอย่าแบบอย่าบ้าการพนันให้มันมากนะ ผมเตือนไว้ก่อนเลยนะอ่ะทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ อย่าลืมนะ ถ้าชอบคอนเทนต์ก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ จะเป็นกำลังใจให้เราอย่างมากเลย แล้วก็ถ้าอยากให้หลายๆคนเข้ามาพูดคุยกันก็อย่าลืมกดแชร์คอนเทนต์นี้ให้เพื่อนๆได้ เข้ามาแบบแชร์ความรู้สึกเข้ามาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นั่นแหละคือจบนะครับ